เดี๋ยวดูสิ ครูอยู่ในกล้องไหมครูอยู่ในกล้องป่ะ
อยู่
โอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะเป่านะ
Hello my friend ใหญ่มาก
พอยังพอยัง
พอแล้ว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 
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ในนี้นะมาดูซิว่า มันจะเป็นแบบที่เราสันนิษฐานหรือเปล่าแต่ก่อนที่ เดี๋ยวเราต้องพันก่อนนะคะ ขอสกอตเทปค่ะเร็วเข้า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  ดูนะ ตอนนี้ถุงมือเรา อ้าวทำไมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนักเรียน มันพองนะเมื่อกี้มันยังเหี่ยวอยู่เลยนะคะ ใหญ่พูดเลยเลย
ไอ้กัด
แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นนี่นักเรียน
มันพอง
มันพองได้ยังไงอะ
อากาศ
อากาศจากทางนี้มันเริ่มมาทางนี้แล้วนะคะแสดงว่านักเรียนดูเห็นไหมลูกโป่งเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่
ใช่นะคะ
มันเล็ก
เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว ว้าว มีวิญญาณเข้าไปในถุงมือของเรานะคะ
ผีหลอกวิญญาณหลอก
300 ปีผ่านไป
ยังไม่เสร็จอีก
ยังไม่เสร็จอีก
มันไม่ได้เหรออ่ะฟังอ่ะลองลอง ไม่ไม่อยากโผล่อยากโผล่ก็มาอยากโผล่อยู่ตรงนี้
มาแล้วดู
ยังไม่เห็น
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของเราอ่ะใครสักคนมาจับเร็ว
สอด
มามาว่าชนกล้องมามาค่ะมา
ไปไปออก
มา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  ดูนักเรียนเป็นยังไง
ไม่เห็น
เป็นแบบที่เราคาดไว้ไหม ใช่ไหมลูกโป่งฝั่งนี้เป็นยังไง
เล็ก
เล็กลงแล้วฝั่งนี้เป็นยังไงคะ
ใหญ่
ใหญ่ขึ้นขอพรีเซนเตอร์ใหม่หนึ่งคนเร็ว
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์จะเป็นพรีเซนเตอร์
ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมมาแล้ว
เห็นเลย
มาซื้อมาทางนี้มาเลย นักเรียนลองดูนะว่านักเรียนคิดว่ามันลูกโป่งไอ้ถุงมือเนี่ยจะเป็นยังไง หลังจากนี้สุดท้ายอ่ะสุดท้ายมันจะเป็นยังไง
จับ
จับจับ
อุ้ยมันค่อยเล็กอะ
เป็นไงคะเดี๋ยวพี่ปี้มันแรงจับสิจับ นักเรียนจับดูดู
อย่าบ้างอย่าบ้าง
คิดว่าสุดท้ายแล้วลูกโป่งกับถุงมือของเราจุดจบของมันจะเป็นยังไงอย่าบีบสิคะ คิดว่าจะเป็นยังไง
เล็ก
ลูกโป่งเป็นไงถุงมือเป็นไงตอนนี้
ใหญ่
ใหญ่มากเลยลูกโป่งเป็นไงคะ
ไม่เห็นเธอ
เริ่มเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะคะ คะอะไรคะ ไม่เห็นฟารฮาน
ไม่เห็นอามีน เพราะอามีนเตี้ยเกิน
หลุดออกหมด โอเค สรุปเป็นยังไง
ไม่เห็นอามีน อามีนเตี้ยเกิน ใหญ่
มันใหญ่ โอเค เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอาใหม่ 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 อีกรอบหนึ่ง
ไม่เห็นอา